เราก็เลยผ่านการคัดเลือกมาจากโรงเรียนให้เป็นตัวแทนมาร่วมกิจกรรมกับสสส และโดยปกติแล้วเนี่ย ก่อนที่จะได้มีสสสเข้าไปให้ความรู้ที่โรงเรียนเราเคยได้ช่วยคุณแม่ช่วยคุณพ่อช่วยครอบครัวเข้าครัวทำอาหารไหม
ช่วยค่ะ
ช่วย อ๋อที่บ้านเปิดร้านขายของขายอะไรเอ่ย
ที่บ้านหนูเปิดร้านขายของค่ะขายแบบเป็นพวกยำอะไรค่ะ
อ๋อขายยำอยู่แล้วด้วยนะครับแสดงว่าเราก็ช่วยเป็นลูกมือเป็นแม่ค้าร่วมกับที่บ้านด้วยไหมโดยปกติแล้ว เป็นแม่ค้าเลยโอ้เก่งมากนะครับขายยำอะไรบ้างขายของก่อนขายยำอะไรบ้างถ้าปกติ
ยำมาม่ายำขนมจีนยำมะม่วงค่ะ
อ๋อคือเราก็เป็นคนแบบเอาวัตถุดิบอะไรใส่แล้วก็ยำเองหมดเลยใครเป็นคนสอนสูตรเราอ่ะ
ดูมาจากย่าค่ะ
จากคุณย่าเลยโอ้สุดยอดเลยนะครับคุณย่าคงภูมิใจที่เราสืบทอดสูตรคุณย่าเนาะ หลายคนยังไม่รู้เลยว่ายำต้องใส่อะไรเราสอนไปเลยในฐานะแม่ค้าด้วยในฐานะแม่ครัวด้วยมีอะไรบ้าง
มีต้นอ่อนทานตะวันค่ะ แล้วก็มีแครอทมีน้ำปลาเจ
แครอท
มีมะนาว มีพริกขี้หนูสดนะคะ แล้วก็มีถั่วคั่ว มีมะเขือเทศ แล้วก็ น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อมแค่นี้เองนะครับเท่านี้เลย
ขาดไปหนึ่งอย่างค่ะ ขาดมะนาว
อ๋อเมื่อกี้ลืมแนะนำมะนาวมีมะนาวด้วยการยำที่อร่อยแม่ค้าต้องใช้มะนาวสดใช่ไหม
ค่ะ
ที่ร้านใช้มะนาวสดด้วย
ต้องใช้มะนาวสดอร่อยกว่ามะนาวที่เป็นขวดค่ะ
การันตีได้ร้านแม่ค้านะครับเดี๋ยวค่อยฝากร้านทีหลังนะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้บอกวิธีการทำก่อนเล่าให้ฟังก่อนครับว่าเขาต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนเวลาที่เราจะยำ
เริ่มต้นจากใส่น้ำตาลลงไป2 ช้อนโต๊ะ
ใส่เลยก็ได้ครับอีกคนนึงทำอีกคนนึงอธิบายก็ได้ มาเราเป็นคนอธิบายเริ่มต้นใส่ซอสปรุงรสถ้าเป็นแบบหน้าร้านปกติอาจจะใช้เป็นน้ำปลานะครับในช่วงปกติแต่ในงานเจเราใช้ซอสปรุงรสสูตรเจใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะครับนี่
ใส่มะนาวสองชิ้น
ใส่มะนาว2ชิ้นใส่ไปทั้งชิ้นเลยเหรอ ยังไงเอ่ย ใส่มะนาว6ชิ้นนี่มาจากบ้านเดียวกันไหมอยู่ร้านเดียวกันไหมหรือว่าหลังร้านเราชนกัน หลังร้านชนกันเปิดคนละร้านคนละสูตรเราใส่6ชิ้นอันนี้แสดงว่ากินเปรี้ยวน้อยนี่แสดงว่ากินเปรี้ยวเยอะมันจะได้แบบว่าเจ้มจ้นไงใช่ไหมใส่ไปเลย6ชิ้นแบบจุกจุก
ใครกินเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะใครกินเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย
เห็นไหม บางคนก็แบบไม่เน้นเปรี้ยวแต่ยำมันก็ต้องเปรี้ยวหน่อยไหม
ค่ะ
ใช่ไหมโอเค นี่ บีบมะนาวไปนี่ดูจากการบีบรู้เลยว่าทำครัวเองจริง ขายของเองจริงปกติแล้วขายตอนไหนเราไปโรงเรียน
ขายเฉพาะโรงเรียนปิดแล้วก็วันธรรมดาจะไม่ขายค่ะ ขายเฉพาะศุกร์เสาร์
โอ้งี้ลูกค้าจะรอกินก็ต้องรอกินศุกร์เสาร์ดีใช่ไหมเพราะวัน
แต่บางทีก็เลิกเรียนกลับไปทำไม่ได้ค่ะ
แล้วจะมีลูกค้าประจำไหมเนี่ยบางทีบางวันก็ขายบางวันก็ไม่ขายแต่ว่าวันหยุดขายแน่นอน
ค่ะ
ขายที่ไหนเอ่ย
ขายหน้าบ้านค่ะ
หน้าบ้านอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปปักหมุดแล้วกันนะ โอเคอ่ะตอนนี้ขั้นตอนของการบีบน้ำมะนาวลงไปใช้ทั้งหมด6ชิ้นนะครับ6ชิ้น แล้วช่วงมะนาวแพงอ่ะเราก็ยังคงเหมือนเดิม
ช่วงมะนาวแพงก็ต้องเอามะนาวเป็นลูกมาผสมกับเป็นน้ำค่ะ
รักษาคุณภาพ
แต่ต้องเอาเป็นลูกมากกว่าเป็นน้ำ
ก็มีการแบบว่า ปรับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังใช้มะนาวสดอยู่ นี่เพื่อได้น้ำของมันนะครับ
ต่อไปใส่พริกขี้หนูค่ะ ใครกินเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะ ใครกินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
อันนี้ซอยมาแล้วเรียบร้อยใครชอบกินเผ็ดเยอะก็ใส่เผ็ดเยอะ
ต่อไปใส่ถั่วคั่วค่ะ
อันนี้คั่วเองไหม
ไม่ได้คั่วเองค่ะซื้อค่ะ
ไม่ได้คั่วเอง นี่ดีมากช่วง เทศกาลเจ ไม่ผิดศีลนะครับพูดจริงก็ไม่ได้คั่วเองก็ซื้อแต่ก็โอเค
ต่อไปใส่มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศปลูกเองไหม
มะเขือเทศก็ไม่ได้ปลูกเองเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ซื้อด้วยโอเค ฝานมาเป็นชิ้นชิ้นเสี้ยวเสี้ยว
ใส่มะเขือเทศ6ชิ้นนะคะ
ถ้าใครชอบมากกว่านั้นก็
ใส่เยอะ
ใส่เยอะได้
ต่อไปใส่น้ำตาลเชื่อมค่ะ ใครกินหวานก็ใส่เยอะ ใครกินหวานน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แต่ใส่
ใส่น้อยพอยังไม่อยากตัดขา
2ช้อนโต๊ะพอ
โอเค
ค่ะ
2ช้อนโต๊ะ ตึงดึง โอเค หลังจากนั้น
ต่อไปก็มาคนกันค่ะ
คนให้เข้ากันนะครับ
คนให้เข้ากันนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อม
โอเค ที่ร้านมียำสูตรน้ำปลาร้ามีไหม
ที่ร้านมีค่ะ
ก็มีด้วย
ที่ร้านจะขายยำปูเปรี้ยวใส่มันนะใส่มะม่วงค่ะ
โอ้ย วันนี้ขนาดช่วงที่คนมานี่กลิ่นน้ำยำนี่พุ่งเข้าจมูกนี่เลยนะครับ
ต่อไปก็ใส่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ใส่กี่ต้นครับ
ใส่1ถุงค่ะ แต่ใส่ไม่หมดนะ
โอเค ก็แล้วแต่
ต่อไปก็ใส่อะไรวะแครอทค่ะ
แครอท ฮะ ใส่แครอทลงไป โอ้ นี่ถ้า หน้าร้านให้ขนาดนี้นี่ขายเอาสังคมเลยนะ กำไรไม่เอาเอาสังคมนะครับนี่
ต่อไปก็มายำกันเลยค่ะคลุกให้เข้ากันนะคะ
ยำกันเลย คล้ายๆกับที่คนใต้บอกย้ำแล้วย้ำแล้วนั่นไหม
ไม่ใช่แบบนั้น
เอาคนละอันกัน
คนละแบบ
เอาคนละแบบกัน
ใส่อันนี้มีสีสันนิดๆนะคะ